ค่ะวันนี้หนูจะขายของ ของ Amway ของอารีนาแล้วก็แล้วก็จะให้คุณผู้ชมดูค่ะ แล้วก็แล้วก็ทาตอนวันเย็นนะคะ แล้วก็อย่าลืมทาตอนเช้าแล้วก็แล้วก็แล้วก็ล้างหน้าก่อน ก็แล้วก็ค่อยทา ถ้าถ้ายังไม่อาบน้ำเนี่ย ก็จะทาตัวนี้ ทาตัวขาหน้าทาแขนทาขา แล้วก็ทาปากไม่ได้มันจะแสบมากเพราะว่าเพราะว่ายาตัวนี้เนี่ยเขาจะทำให้แสบปากค่ะ
มันทาปากเหรอคะพาเฟ่
ไม่ได้ทาปากค่ะ แค่ให้ดูถ้าถ้าเปิดปากเปล่าเนี่ย มันจะ น้ำตัวเนี้ยมันจะไม่มาเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าตัวเนี้ยเขาจะทำให้แรง อย่างแรงเลยค่ะ ก็แล้วก็จะว่า ก็ก็ล้างก็ล้างปากไม่ได้ค่ะ ก็แล้วก็แล้วก็ยาตัวนี้เนี่ยค่ะเขาจะทำให้หน้าหน้าแตกก็หน้าสดใสค่ะ ตัวนี้ก็อย่าลืมทา ก็ตัวนี้ก่อนก่อนยังไม่ล้างหน้าเนี่ยค่ะ ก็ตัวนี้ ก็ตอนตอนตัวนี้เนี่ยเขาจะทำให้ล้างหน้าสดใส ก็แล้วก็ทาแล้วก็ก็ล้างกลางกลางวันเย็นแล้วก็ตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืนก็ตอนกลางวันอะค่ะ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวของของอาราลีโนแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ยาตัวนี้เขาจะทำให้หน้าเร็ว แล้วก็ของอันเวทุกครั้งก็ก็สบายใจแล้วก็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 ไม่ต้องละไม่ต้องไม่ต้องทาอีกแล้ว ต้องทาทุกวันนะคะถึงจะไม่ ไม่ไม่ไม่หาย ไม่ต้องหายแหละว่าว่ายาตัวนี้เขาจะทำให้หายเร็วของเหมือนอาราโนอะค่ะ ก็ตัวนี้ ก็จะทำให้แปะ ก็ ถ้าถ้า ถ้าเกาเนี่ยถ้าเกาเกาเกาเนี่ยต้องทาตัวนี้เลยค่ะ ก็ ตัวนี้ก็จางตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ ก็จะทากลางวันเย็นเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมีเบอร์ตัวด้วยค่ะ ก็ดูเบอร์ เบอร์ตัวนี้เบอร์เบอร์อะไรคะ ก็ก็จดเบอร์เลยค่ะ
จดไว้แล้วทำไง
ก็แล้วก็ ก็โทรออกค่ะ
โทรเบอร์อะไรคะพาเฟ่
เบอร์ศูนย์สองเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้าสองศูนย์ค่ะ
เบอร์ที่ไหนคะเนี่ย
เบอร์เบอร์ที่ร้านค่ะ ถ้าถ้าเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ร้านไหนคะเบอร์ร้านไหนร้านอะไร
ก็ ล้างบ้านค่ะ ล้างขายยาค่ะ
ร้านขายยา
หนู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 ซื้อที่ Amway มา
เหรอ
ต้องขาย
อื
ถ้าตัวนี้ก็จะเป็นฝาฝาฝาที่จะใส่ตัวนี้
ม
ตัวนี้นะคะ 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 ตัวเดียว ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะต้องจะใส่ ต้องถ้าถอดออกก็ถอด ถ้าไม่ถอดก็ถอด
จบหรือยังคะ
ยังไม่จบค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขายอีกค่ะถ้าล้างรถเสร็จแล้วก็ขายค่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวไปล้างรถก่อนเนาะ
ค่ะ
สวัสดียัง
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย